ถ้าหากใครไปเห็นในโลกออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมา มีการพูดถึงกันอย่างมากเลยค่ะว่าเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของแกรนด์เมอร์เคียว โรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีอยู่หลายที่ในต่างจังหวัดด้วยรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
อือหือ
เขายกครัวจากในโรงแรมเชฟอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยออกมาไว้หน้าโรงแรมแล้วขายเป็นสตรีทฟู้ดอันนั้นคืออยู่ในโลกออนไลน์แล้วเห็นเป็นภาพนิ่ง
อือหือ
ปรากฏว่าฟางก็สงสัยมากเลยว่าเป็นยังไงบ้าง แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะว่าในภาวะแบบนี้นะคะสิ่งที่จะต้องโฟกัสไปและเป็นเครื่องจักรหลักสำคัญในบ้านเราก็คือภาคธุรกิจท่องเที่ยวพี่โอในช่วงนี้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวงานอีเวนต์ก็ไม่มีคนมาท่องเที่ยวมาพักก็ไม่มี
อืม
สิ่งที่ขาดเนี่ยคือกระแสเงินสด
อืม
ทุกๆแห่งเนี่ยพยายามที่จะเอาตัวรอดวิธีการบริหารจัดการของเขาเนี่ยแน่นอนว่าหนึ่งเรื่องเนี่ยคือต้องการเพิ่มกระแสเงินสด
อ่าฮะ
ใช่ไหมพี่โอแต่ว่าสองเนี่ยก็คือทำให้ผลพลอยได้นะทำให้พนักงานมีทักษะมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะว่าในภาวะแบบนี้นะคะสิ่งที่จะต้องโฟกัสไปและเป็นเครื่องจักรหลักสำคัญในบ้านเราก็คือภาคธุรกิจท่องเที่ยวพี่โอในช่วงนี้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวงานอีเวนต์ก็ไม่มีคนมาท่องเที่ยวมาพักก็ไม่มี
อืม
สิ่งที่ขาดเนี่ยคือกระแสเงินสด
อืม
ทุกๆแห่งเนี่ยพยายามที่จะเอาตัวรอด
อืม
พาไปดูค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยไปที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวที่อยู่ตรงฟอร์จูน
อืม ครับ
นะคะในบริเวณนั้นเนี่ยเขามีการนำเอาร้านอาหารที่เขาทำอาหารอยู่ในโรงแรมอะพี่โอ
อืม
มาตั้งไว้ด้านนอก
ยกอาหารจากโรงแรมมาเป็นสตรีทฟู้ดนี่ด้านหน้าของเมอร์เคียวตรงแยกรัชดา
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ตัดพระรามเก้า
แล้วคนเยอะอย่างนี้เลยอะพี่โอ
เขาไปอะไรนะเขาไปซื้อหรือเขาเข้าไป
เขาไปต่อแถวเขาไปต่อแถวซื้อกัน
เขาไป อ๋อ
อันนี้คือไปต่อแถวซื้อจริงๆนะคะจริงๆแล้วเขาทำมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาละแต่ว่ามันกลับกลายเป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรคะเป็น
อ่า
Talk of the Town ในโลกสังคมออนไลน์เนี่ยเมื่อช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมาเพราะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของธุรกิจท่องเที่ยวของโรงแรม
อ่า นี่เขาดิ้นเพื่อให้คนงานพนักงาน
ใช่ใช่
ได้มีงานทำ
ใช่
แล้วก็เอาสินค้าเอาอาหารเอาฝีมืออาหารโรงแรมนั่นแหละครับเอามาขายให้กับประชาชนทั่วไปไปซื้อในราคาถูกแต่ไม่ใช่ราคาโรงแรมนะ
อืม ราคาจับ ราคาจับต้องได้พี่โอคือแนวคิดเนี่ยก็คือบอกว่าเอาครัวของโรงแรมที่ปกติเวลาพี่โอไปกินหรือว่าคุณผู้ชมไปกินเข้าโรงแรมไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครเห็นหรอก
อ่า อ่า อ่า
ไม่มีใครเห็นเชฟไม่มีใครเห็นวิธีการทำไม่มีใครเห็นวัตถุดิบออกมาก็คือเป็นจานอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ยกมาแบบนี้เนี่ยให้อารมณ์แบบสตรีทฟู้ดและราคาที่พี่โอบอกเนี่ยจับต้องได้จับต้องได้โจ๊กฮ่องกงนี่เท่าไหร่รู้ไหม
ครับ เท่าไหร่
ข้าวเหนียวหมูทอดสามสิบห้าบาท
ข้าวเหนียวหมูทอด
สามสิบห้าบาทแล้วมีอีกน้ำเนี่ยค่ะน้ำเนี่ยก็ราคาประมาณสักยี่สิบบาทยี่สิบแก้วละยี่สิบบาทแล้วก็กาแฟกาแฟร้อนกาแฟร้อนสี่สิบบาทต่อแก้วส่วนปาท่องโก๋
แข่ง อ่า อ่า
ทำไมเขาฮิตขายปาท่องโก๋กันจังอะคะ
ไม่รู้จะจะจะไปสู้อาโกของผมที่ปากซอยได้เปล่า
จับต้องได้คุณไม่ต้องไปซื้อชุดละร้อยชุดละสามสิบบาทเอง
โอ้ยปาท่องโก๋ที่ไหนชุดละร้อย
การบินไทยไง
ไอ้นั่นมันเวอร์ไปนะปาท่องโก๋ชุดละร้อยไม่ต้องไปซื้อที่ไหนหรอกนะ ปากซอยเนี่ยยี่สิบสามสิบบาทก็ได้บรรตั้งหลายคู่นึง
อ้าวแต่นี่อันนี้คือสามสิบบาทแล้วคุณภาพดีอ่าแล้วก็อันนี้ไข่เจียวพี่โอไข่เจียวหนึ่งฟองบวกเครื่องอีกหนึ่งอย่างยี่สิบเก้าบาท
อ่า
ดีไหมไม่ถึงสามสิบนะคือใครๆก็ซื้อกินได้แถวนั้นนะคะ
อ่า
อ่าแล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคุณผู้ชมจะเห็นนะมีพนักงานมีใครเนี่ยมา มาทำอาหารขายกันเมื่อสักครู่
คือสิ่งที่สิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุด ไอ้เรื่องราคาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดจากการขาย อาหารของโรงแรมในแนวสตรีทฟู้ดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้
ค่ะ
คือคุณภาพ
ถูก
ความสะอาด
ถูกต้องใช่
อ่า อันนี้แน่นอน
ใช่ค่ะเมื่อสัก
เพราะมันเป็นอาชีพของเขาที่เขาต้องสร้างคุณภาพกับความสะอาดและก็การบริการ
แต่พี่โอรู้ไหมว่าคนที่ทำเนี่ยทำปาท่องโก๋อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
คนเนี้ย
อืม
รักษาการผู้จัดการทั่วไปนะ คือเป็นคือเป็นระดับว่า
โอ้
จีเอ็ม
นี่
นะต้องลงมาทำเอง
นี่แหละผู้นำ
ใช่
เขาเรียกผู้นำ
ก็นี่คือไม่
ผู้นำคือทำให้ลูกน้องเห็น
ไม่ได้นัดแนะไม่ได้มาอะไรเลยนะก็คือไปเนี่ยไปก็ฟังก็ไปถ่ายตามปกติกับทีมงานแล้วก็ไปเห็นเอ๊ะก็เลยถามถามพนักงานบอกนี่คือใครนี่คือรักษาการ
อืม อืม
จี เอ็ม ต้องลงมาทำเอง
รักษาการ จีเอ็มของโรงแรมเมอร์เคียว
ใช่ ใช่ ลงมาทำเอง
เออ
เออและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะคือวิธีการบริหารจัดการของเขาเนี่ยแน่นอนว่าหนึ่งเรื่องเนี่ยคือต้องการเพิ่มกระแสเงินสด
อ่าฮะ
ใช่ไหมพี่โอแต่ว่าสองเนี่ยก็คือทำให้ผลพลอยได้นะทำให้พนักงานมีทักษะมากยิ่งขึ้นเพราะเพราะนอกจากจะเป็นคนที่อยู่ในครัวจะเป็นเชฟที่มาทำอาหารแล้วพี่โอ
อืม อืม
เลขานุการฝ่ายช่าง ผู้อำนวยการฝ่ายจัดซื้อเออแล้วก็รวมถึงผู้จัดการที่ดูแลเรื่องของงานจัดเลี้ยงต่างๆที่ไม่เคยทำอาหารเลยเนี่ย
อืม อืม
ต้องลงมาคลุกคลีอยู่กับการทำอาหารขายกับลูกค้าแบบนี้
อืมได้กำลัง
ใช่
ได้พลัง
อืม ดีที่สุดเลย
ได้ทีม นะต้องบอกว่านี่คือการดิ้น